เหยียบสองเท้าก้าวลงสู่ดิน เพื่อจะเก็บเกี่ยวสินทรัพย์ในดินที่มีตรงหน้า พลาวเม็ดเหงื่อเสื้อชุ่มอยู่ภายใต้ฟ้า มองพืชพันธุ์เบ่งบานเติบโตขึ้นมา ดาดดื่นชื่นตารู้ซึ้งคุณค่าแผ่นพื้นดินไทย ลบ ชีวิตยื้อแย่งแข่งขัน เพื่อมาก่อความฝันสร้างวิมานบนพื้นนาไร ดูไม่โก้ไม่ดีเด่นดังอย่างใคร มือเท้ากล้านแต่งตัวไม่ทันสมัย แต่ความสุขใจไม่มีอะไรจะเทียบเทียมทัน แผ่นดินพื้นนี้มีค่ากว่าทองดลบันดาลสิ่งของใช้กินจนทั่วลูกหลาน เกษตรอินทรีย์พืชและคนปลอดภัยทั่วกัน ยกระดับสร้างสรรค์มาตรฐานชีวิตคนไทย